เมื่อวันที่ 17-20 กรกฎาคม 2566 หลังจากจบกิจกรรมค่ายสุขภาพที่ราชธานีอโศก อาจารย์หมอเขียว ครูรุ และนักเรียนวิชชาราม ได้เดินทางจากราชธานีอโศก เข้าไปสวนป่านาบุญ1 อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร เพื่อร่วมแรงร่วมใจกันพัฒนาพื้นที่ โดยในช่วงเช้าของกิจกรรม นักเรียนวิชชารามหญิง และครูรุช่วยกันทำความสะอาดที่พัก ทำอาหาร ส่วนนักเรียนวิชชารามฝ่ายชาย และครูรุช่วยกันตัดหญ้าตามคันนา หลังรับประทานอาหารเสร็จ ไปช่วยกันเก็บแก้วมังกรไร้สารพิษ ช่วงเย็น ฟังธรรม และอปริหานิยธรรม ในวันที่ 18-20 นักเรียนวิชชาราม และครูรุโฮมแรงกันดำนา เรียนรู้วิถีชีวิตที่พอเพียง เรียบง่าย หลังเสร็จกิจกรรมการดำนาแล้ว ในช่วงเย็น ครูรุและนักเรียน ร่วมกันสรุปกายสรุปใจ จากการที่เราได้ทำกิจกรรมร่วมกัน เพื่อมาบูรณาการเรียนการสอน ของนักเรียนวิชชาราม หลังเสร็จภารกิจการดำนาแล้ว ก็จะเดินทางเข้าสวนป่านาบุญ4 อำเภอท่าพนม จังหวัดนครพนมต่อไป